แม่คะวันนี้แม่ทำอะไรให้หนูกินคะ หนูอยากกินไข่เจียวค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ผมก็อยากกินไข่เจียวครับ
ไม่เอาไม่เอาหนูอยากกินหมูทอดค่ะ
อืมจ้าลูก
ไม่เอาผมจะกินไข่เจียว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 
อืมพอก่อนพอแล้วเดี๋ยวแม่จะทำกับข้าวให้ทุกคนกินเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ให้ไปนั่งที่โต๊ะอาหารก่อนนะคะเดี๋ยวจะทำกับข้าวให้กิน
ค่ะ
ครับ
คอยดูนะ แม่ต้องทำเมนูไข่ที่พี่ชอบแน่ๆเลย
ใช่ใช่ไข่อร่อยไข่อร่อย
ใครบอกแม่รักกาง แม่ต้องทำหมูทอดให้กางกินต่างหากล่ะ
ไข่ต่างหาก
หมู
ไข่ หน้าพี่จะเป็นหมูอยู่แล้วกินทำไมอ้วน
หมูหรอกผอมจะตายอยู่แล้วเธอน่ะ พอแล้วพอแล้วให้แม่ตัดสินใจตามหลักประชาธิปไตยดีกว่า ว่าจะไข่เจียวหรือหมูทอด เอาดิจะได้รู้กันไปเลยว่าวันนี้พวกเราจะได้กินอะไรกัน ว้าว แม่ใจร้าย เอาแต่ใจพี่ใหญ่กับน้องเล็ก เสียค่ามากกว่าอะไรกันประชาธิปไตยอะไรก็ไม่รู้
อ้าวแล้วประชาธิปไตยของหนูคืออะไรละจ๊ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าแม่ว่าเรากินข้าวกันก่อนดีไหมจ๊ะเดี๋ยวเย็นหมด
จริงๆแล้วนะคะ เอาขึ้นมาดิไอ้บ้า อ๋อ
และพวกเรารู้ไหมจ๊ะว่าไข่เนี้ยเรียกว่าไข่อะไร เรียกว่าไข่ยัดไส้ปลองดองไงล่ะจ๊ะ
ทำไมแม่เรียกไข่นี้ว่า ไข่ยัดไส้ปรองดองคะ
แล้วมันอร่อยไหมล่ะจ๊ะ
อร่อยเหาะเลยครับ ข้างในเป็นไก่ใช่ไหมครับ หมูต่างหากล่ะ
พอพออย่าเถียงกันเลยนะลูก ถูกทั้งสองคนนั่นแหละ แม่ได้รวมสิ่งที่พวกหนูต้องการทั้งสองฝ่ายเนี่ยไว้ด้วยกันแล้ว อย่างเนี้ยเป็นประชาธิปไตยพอหรือยังจ๊ะ
ทำไมประชาธิปไตยของแม่แปลกจังเลยล่ะครับ
ก็ประชาธิปไตยของแม่คือการที่จะต้องยอมรับฟังความคิดเห็นของลูกๆทุกคนเนี่ยนะจ๊ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่เอาเสียงข้างมากเป็นหลักนะจ๊ะ แต่ต้องฟังความคิดเห็นของลูกๆทุกคน ก็เลยเอาความต้องการของลูกๆทุกคนมารวมกัน อย่างเช่น พี่ใหญ่กับน้องเล็กชอบกินไข่เจียว ส่วนน้องกลางชอบกินหมูทอด ส่วนแม่ชอบกินไก่ แม่ก็เลยเอาทุกอย่างมารวมกันไว้ในไข่เจียวยัดไส้ปรองดองไงนะจ๊ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง หนูเพิ่งเข้าใจความหมายของประชาธิปไตยนะเนี่ย
ใช่แล้วจ้ะ เพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นของตนเอง และสิทธินั้นน่ะก็ย่อมได้รับการคุ้มครองและยอมรับด้วย นี่แหละเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง
แถมประชาธิปไตยของแม่ยังกินได้ด้วยนะครับ
อร่อยจะด้วยค่ะ
ทั้งสามคนน่ะเป็นลูกแม่ และวันนี้ประชาธิปไตยก็ทำให้เราได้กินอาหารอร่อยๆกัน แต่ที่สำคัญกินเสร็จเรียบร้อยแล้วจะทำยังไงกันดีจ๊ะ
ผมจะช่วยคุณแม่เก็บโต๊ะค่ะ
ผมจะช่วยคุณแม่ล้างจานครับ
ผมจะช่วยน้องเล็กล้างจานด้วยค่ะ
ดีจัง งั้นทำกันเลย
เย้ นี่ครับพี่ จะได้เรียนรู้เรื่องประชาธิปไตยจากคุณแม่อีกได้ไหมครับ
ได้เสมอจ้ะ คนเก่งของแม่